สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เด็กๆมาเที่ยวนะคะ ชอบใจใหญ่เลยนะคะ น้องออลัมกับ น้องสตางค์นะคะ วันนี้ไม่ไปโรงเรียนนะคะ เด็กๆชอบใจมากนะคะ ใส่โบสวยมากเลยนะคะวันนี้ พี่ออลัมขับเก่งมากเลยนะคะ น้องสตางค์เกาะแน่นมากนะคะ น้องสตางค์กลัวตกนะคะทุกคน เกาะพี่ออลัมแน่นเลยนะคะ พี่ออลัมระวังชนนะคะ พี่ออลัมขับแม่นมากเลยนะคะ ขับเก่งมากๆนะคะ น้องสตางค์กลัวไหมคะพี่ออลัมขับน้องสตางค์กลัวไหมคะไม่กลัวนะคะ พี่ออลัมบ๊ายบายหน่อยค่ะ เด็กๆชอบมากเลยนะคะ ไม่ยอมลงเลยนะคะ ตอนนี้เหรียญมันหมดแล้วนะคะถ่านมันหมดแล้วนะคะ ต้องลงได้แล้วนะคะ น้องสตางค์ลงได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะไปเล่นอะไรกันต่อคะพี่ออลัม ถูกใจเด็กๆมากนะคะ ตอนนี้อยากจะมาเล่นของเล่นอีกนะคะ มาตรงนี้อีกแล้ว น้องสตางค์เล่นเป็นไหมคะ น้องสตางค์เล่นเป็นไหมคะ เดินใหญ่เลยนะคะ พี่ออล่ามาเล่นอะไรคะ อยากมาเล่นตกปลานะคะ พี่ออล่าจะเล่นเป็นหรือเปล่า น้องสตางค์ก็อยากเล่นด้วยนะคะ ยืนรออยู่เลยนะคะ เดี๋ยวเราต้องไปแลกเหรียญก่อนใช่ไหมคะพี่ออล่ามก่อนจะเล่นต้องไปแลกเหรียญก่อน สำหรับคลิปนี้นะคะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆฝากกดติดตามให้น้องออล่ามด้วยนะคะ ให้ช่องสามพี่น้องจอมป่วนด้วยนะคะ เดี๋ยวน้องออล่ามขอตัวไปเล่นเกมก่อนนะคะบ๊ายบายบ๊ายบาย